นักษัตริย์ขานนะครับในปีกระต่ายนี้นะครับเราจะเป็นขานแบบเป็นเสือซุ่มๆอยู่กับที่ไม่ได้แล้วนะ ปีนี้เสือต้องออกล่า <laughs> กระต่ายมาให้กินแล้วนะครับฉะนั้นนะครับปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่เรา เขาเรียกว่าต้องทะเยอทะยานครับต้องก้าวไปข้างหน้านะครับดังนั้นเนี่ยในด้านการงานนะครับคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับมีโอกาสที่จะได้แสดงผลงานนะครับไม่ว่าเราทำงานด้านไหนอยู่นะต่อให้เป็นมนุษย์กินเงินเดือนนะครับเราก็จะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับแต่ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสขยับขยายนะครับค้าขายสินค้าข้ามถิ่นข้ามแดนนะครับแปลว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีของเรามากเลยนะครับไม่ใช่ว่าจะไปเป็นเสือซุ่มอยู่เฉยๆไม่ได้นะนะปีนี้นะต้องออกไปล่าเหยื่อนะครับเหยื่อมาแล้วนะครับ ดังนั้นการงานเราเนี่ยสำเร็จแน่นอนถ้าเราลุกขึ้นไปลงมือทำนะครับไม่ใช่เอาแต่คิดอย่างเดียวนะแต่ไม่ทำมันก็ สูญเปล่านะครับมันจะเสียโอกาสไปเฉยๆนะครับแปลว่าการงานเราเหมาะแล้วครับใครที่คิดจะลงมือทำอะไรใหม่ๆนะครับบางคนเนี่ยเป็นมนุษย์กินเงินเดือนมานานเอ้ยมนุษย์กินเงินเดือนมานานเกินอยากจะทำอะไรใหม่ๆตอนนี้จังหวะเหมาะนะครับเหมาะกับการออกมาลุยนะครับ ท่านในด้านของการเงินนะครับอย่างที่บอกแหละถ้าออกไปลุยออกไปตะลุยออกไปต่อสู้ไปฝ่าฟันเงินทองก็ไหลมาเทมาเช่นกันครับ แหมเหยื่อมาทั้งทีนะครับจะอยู่ในถ้ำเฉยๆได้ไงเนี่ย <laughs> ออกไปล่าซะนะครับได้แน่เงินทองก็จะเพิ่มพูนนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนะครับ จะมาประเภทแบบนั่งแอบมองแอบชอบไม่แสดงตัวงี้ไม่ได้แล้วนะ ปีนี้ ต้องจู่โจมครับ <laughs> รักใครชอบใครไปแสดงตนเลยนะครับโอกาสสำเร็จมันจะสูงนะครับดังนั้นถ้าใครโสดนะครับจงเปิดตัวนะครับไม่ใช่นั่งอยู่กับบ้านดูแต่คอมสไลด์มือถือเล่นไปวันๆก็คงจะโสดต่อไปนะครับแต่ถ้าเราเปิดตัวนะครับออกไปพบปะผู้คนบ้างอะไรบ้างเนี้ยโอกาสในการ ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักมันก็จะมีสูงนะครับดังนั้นนะครับอย่าอยู่เฉยๆกับบ้านครับแต่งตัว แต่งตัวแต่งอะไรให้มันดูดีนะครับเขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเพื่อเราจะออกไปล่าเหยื่อแล้วนี่เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ไปให้พร้อมครับ <laughs> นะครับ ถ้าส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับ คือปกติเสือมันก็แข็งแรงดีนะครับแต่ว่าปีนี้นะครับ จริงๆมันก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะมันไม่ได้มีแสดงผลเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแต่แค่ระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆการเจ็บป่วยมาจากแข้งขาการเดินทางอะไรเงี้ยนะครับ แต่ภาพใหญ่ก็คือไม่ได้มีอะไรมากนะครับดังนั้นปีเสือเอ้ยไม่ใช่ปีเสือปีกระต่ายใช่นะปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกกระต่ายน้ำนะครับมันเป็นปีทองของคนปีเสือครับ ไม่บุกไม่ตะลุยปีนี้คุณจะทำตอนไหนดังนั้นลุยนะครับออกไปลุย